ใครที่ทำธุรกิจร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่นะครับพลาดไม่ได้ งาน thaifex horeca สองพันยี่สิบห้า รวบรวมนวัตกรรมสินค้าอาหาร Hospitality นะครับ เรื่องของรีสอร์ทคาเฟ่ใหม่ๆนะครับ งานเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ตามผมเข้าไปดูข้างในได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ จาก Pure Foods นะคะ
ครับ
วันนี้เราก็มาเปิดบูธกันค่ะ ที่งาน thaifex HoReCa เมืองทองค่ะก็สังเกตได้ว่าเอาของมาค่อนข้างเยอะมาก
อืม
ตั้งแต่ชีส dip ชาบู ซอสเคลือบไก่ น้ำจิ้ม ซอสดองค่ะ สินค้าบางตัวของเราก็มีฮาลาลด้วยนะคะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถทานได้ด้วยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มของตัวซอสพิซซ่า อยากจะทำพิซซ่า มันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะว่าใช้ซอสพิซซ่าของเราได้นะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มของตัวน้ำสลัดค่ะ ตัวหลักของเราก็จะเป็นน้ำสลัดถุงสีเขียวถุงนี้ค่ะ ตัว เอส ศูนย์ ห้า นี่เลยที่น้องสาวกำลังถืออยู่ก็คือ ตัวนี้เลยเป็นยี่ห้อชิโตะจังนะคะ นี่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเราค่ะ ตัวนี้คือแบบว่าเด็ดมากมันจะแบบหอมหวานมันอมเปรี้ยวนิดนึงเพื่อตัดเลี่ยนค่ะ ตัวนี้คือแนะนำให้ไปลองเลยนะคะ
ตอนนี้ค่าแฟรนไชส์ของ Wedrink เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ค่าแฟรนไชส์ก็ฟรีแฟรนไชส์สามปีค่ะไม่ต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์
อ่าแล้วก็ลงทุนประมาณ
ถ้าลงทุนทั้งหมดจะเปิดร้านได้จะงบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทค่ะ
แต่วันนี้ถ้าในงานก็คือจอง หมื่นห้าพัน ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วต้องมีทำเลไหมครับ
เอ่อตรงนี้ลูกค้าสามารถหาทำเลเองได้เลย
อ๋อ
แต่ตรงนี้เราก็จะมีการตรวจสอบพื้นที่ให้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าตรงนี้ลูกค้าแบบว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เลย เซลล์ตอนนี้กำลังว่างอยู่สามารถเข้ามานั่งคุยได้ค่ะ
ว่าย
<laughs> แล้วก็ตอนนี้มีไอศครีมรสช็อกโกแลตแล้วก็ทุเรียนค่ะ เป็นเมนูใหม่ค่ะ ตรงนี้จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบบาทค่ะ สามารถแวะเข้ามาที่บูธ Wedrink ที่งาน ThaiFex ได้เลยนะคะ เข้ามาชิมได้ค่ะ
ชื่อฟรองค่ะ ฟรองก็คือเป็น project owner ของ Beanie นะคะ
อ๋อหมวกนี้ไม่มีชื่อเรียกมันเขาเรียกหมวกทรง
ก็แบบ beanie หมวกทรง beanie
อ๋อหมวกทรง Beanie เข้าด้วย
ก็จะเห็นว่าเหมือนเราจะพยายามเล่นคำว่า beans แล้วก็หมวก แล้วก็เลยตรงเนี้ยน้องหมวกก็เลยจะกลายเป็น signature ของเรา ซึ่งถ้าดูจาก
อืม
Product นะคะ
ครับ
อันเนี้ยค่ะก็คือเหมือนเราอยากมีให้เหมือนมันเป็น
อ่ะเดี๋ยวใส่
signature ว่าลูกค้าต่อแก้วอะค่ะ จริงๆจะได้หน้าที่ไม่ซ้ำกันก็เป็นลูกเล่นของเรา ส่วนตอนนี้นะคะ เราก็มีเหมือนเป็นมัทฉะซีรีส์ด้วยถ้าเป็น
ครับ
non coffee นอกจากกาแฟเราก็จะลองอันนี้ค่ะเป็นตัว premium ceremonial grade ค่ะลองมาชิมกันได้นะคะ
อืม ราคา pricing ที่ขายนี่ถ้าเทียบกับในตลาดตอนนี้เราขายราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ถ้าร้อนจะเป็น หกสิบ ค่ะ แล้วก็ถ้าเย็นจะเป็น เจ็ดสิบ ค่ะ ตอนนี้เรามี
ครับ
สาม เมล็ดที่นำมาขายที่งานนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็น House Blend แล้วก็ตัว Nutty แล้วก็ Floral ค่ะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Specialty
ส่วน Presmann นี่จะมี
ครับ
หัวเบียร์นะฮะเป็นหัวหัวเกี่ยวกับเบียร์สด
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องทำความเย็นขึ้นหัว ส่วนที่เราโชว์หัวอยู่ตรงนี้ก็คือ
ครับ
หัวเกี่ยวกับว่าหัวสวยแบบนี้แล้วก็ เบียร์กี่ตัว เบียร์สองตัว เบียร์สามตัวลักษณะหัวจะแตกต่างกันครับผม
แล้ว โอเคก็คือเป็นเรื่องของการดีไซน์แล้ว
ใช่ครับการดีไซน์ครับผม
ความสวยงามแล้วว่าเฮ้ยจะแบบสองหัวสามหัว
ใช่ฮะ
ซึ่งอันนี้ก็คือของทาง Presmann Bar Solution ก็คือ
ครับ
จำหน่ายขาย
พร้อมติดตั้งด้วย
พร้อมติดตั้งด้วย
และอุปกรณ์เบียร์
เริ่มต้นราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นนี้ก็จะขึ้นคือคือคร่าวๆนะฮะเริ่มต้นก็คือหลักห้าหมื่นขึ้น
อันนี้เราขายเครื่องราคาเริ่มต้นยังไงบ้างครับสำหรับ
ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพูดง่ายห้าหมื่นละกัน
อ่าห้าหมื่นละกัน แล้วก็เริ่มขึ้นไปจนถึงประมาณสัก
อ่า
หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
อ่าก็แสน
อันนี้สำหรับหัวเดียว อ่า คือต่างกันที่แบรนด์ฮะ ตัวนี้เป็นมะยงชิดครับคุณเอก อันนี้ผมทำมะยงชิดใช้มะยงชิดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิโล แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัว base หรืออะไรที่ทำให้มันคงรูปเลย แต่ว่ามันคงรูปด้วยตัวเนื้อของเครื่องสามารถทำได้ อันนี้คือเป็นมะยงชิด slushy
แสดงว่าตอนนี้นอกจากคุณโอมจะขายตัว machine ก็ยังขายพวก
ผง ingredient เนี่ยเราเอาผงเข้ามาหมดเลยฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวผงข้างในดีกว่า
ก็เป็นจากอิตาลีหมดเลยนี่นี่นี่พวกนี้ฮะ
อ่านี่อ่ามีอะไรบ้างมีผงอะไรบ้าง
ใช่ใช่ไอ้พวกเนี้ยก็คือจะมีผงตัวไอซ์โยเกิร์ต มี coffee cold cream ตัว coffee เนี่ยมาแรงมาก ตอนนี้ขายดีในอิตาลีและสเปนมาก
เขาเรียกอะไรครับ
ตัวนี้เป็นเป็นกาแฟเลยฮะ เป็น coffee ice cold cream
อ๋อเป็น กาแฟ อืม
ตอนนี้ลูกค้าหลายหลายแบรนด์แล้วก็chain กาแฟใหญ่ ๆ ที่มีหลายสาขาก็ก็รอติดตั้งเครื่องเยอะมากครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถทำทำยอดขายได้ดีและกอบโกยได้
มีสักกี่เมนูที่ทำจากเครื่องนี้ได้เนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเมนูได้นะ
โอ้โห ได้ไม่จำกัด
ใช่ไหม
ไม่จำกัดเลย มีลูกค้าที่เอาไปทำเป็นแบบสมูทตี้ที่เป็นแบบ slushy โยเกิร์ต ก็ใช้เป็นกราโนล่าใช้ผลไม้สด ใช้น้ำผึ้งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นำเสนอความแบบเป็น wellness ขึ้น
เออเออ
healthy ขึ้น
healthy อืม
คือเราสามารถตกแต่งมูลค่าได้ คือผมมองว่าวันนี้ Slush World เป็นเหมือนกับผู้นำแล้วกันที่จะช่วยยกระดับร้านเครื่องดื่ม ร้านอาหารของคุณให้มันมีมี value มากขึ้น แต่อยู่ที่ว่าเราจะสามารถที่จะไป adapt ใช้ยังไงกับธุรกิจได้บ้าง ฉะนั้นก็ในเรื่องของสูตร ingredient ส่วนผสมต่างๆ ก็เราเป็นทีมที่ develop แล้วก็ อาร์ ดี ตลอดเวลา เพื่อให้มันได้ได้
อืม
recipe ที่ดีนะครับ แล้วก็พร้อมกับเป็นเป็นคนที่อยู่เคียงข้างธุรกิจกับลูกค้านั่นเองครับ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด